สวัสดีค่ะ ภู พิค เมืองหละปูนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ ในวันนี้เราจะมาทำเซรั่มบำรุงผิวเพื่อช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในคลิปค่ะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องภู พิค เมืองหละปูนทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ไปชมกันค่ะ และนี่คือวัตถุดิบของเราในวันนี้ค่ะ มาลงมือทำกันเลยนะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่เจลว่านหางจระเข้ลงในชามผสมอยู่สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไปอีกหนึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นก็จะเป็นขมิ้นชันนะคะ ใส่ลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ประสิทธิภาพของเซรั่มสูตรนี้นะคะ จะช่วยลดรอยด่างดำฝ้ากระให้จางลงนะคะ และช่วยยกกระชับผิวที่หย่อนคล้อย แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นผิวไม่ให้ผิวแห้งกร้านเป็นขุยอีกด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็หากระปุกเล็กๆนะคะ ตักใส่เก็บไว้ใช้ค่ะ วิธีเก็บรักษานะคะ เก็บเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ เก็บอยู่ได้เจ็ดวันนะคะ วิธีใช้นะคะ ทาบางๆให้ทั่วใบหน้าค่ะ จากนั้นก็ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ และถ้าหากว่าต้องการให้ผิวดูฉ่ำโกลว์อย่างเป็นธรรมชาตินะคะ สามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกละอาลำพูนเนอเจ้า